เห็นช่างทำงานแบบนี้ตกใจนะครับ รู้ว่าเฮ้ยงานมันจะทำไมมันสกปรกขนาดนี้หรือเละเทะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้างานเนี่ยมันเป็นยังไง และมาทำความเข้าใจกัน เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นหน้างานว่ามันเละเทะยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติ ตอนเสร็จอ่ะมันสวยทุกหลังเนี่ยนะครับ เราต้องบอกว่าแต่ละต้นเนี่ยเราทำการเช็คโบเขาไม่ใช่เราตอกไม่เท่ากันนะ แต่ละต้นความลึกนะครับใกล้เคียงกันอยู่ที่การเช็คโบเขาของทางผู้รับเหมานะครับ ก็คือวิศวกรจะคำนวณเรียบร้อย ตรงนี้นะครับปัญหาคืออะไรปัญหาคือท่ออ่ะเรามาดูแนวท่อกัน เพราะอะไรถึงผมบอกว่าเป็นเป็นปัญหานะครับอึชเนี่ย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสัมมกรคลองเจ็ดรังสิตหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
จริงๆ หมู่บ้านสัมมกรคลองเจ็ดรังสิตหรือรังสิตคลองเจ็ดเนี่ยเขามีสองเฟสคุณผู้ชม ผมก็ได้รับการต่อเติมเฟสแรกไปแล้ว หลังใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ก็คือแบบหน้ากว้างใหญ่กว่านี้ พื้นที่โรงรถจะกว้างมากนะครับ อันนี้คือจะเป็นเฟสที่อยู่ข้างในลึกเข้ามาอีกนะครับ หลังนี้เพิ่งได้งานเนาะแล้วก็อยู่ในกระบวนการของงานฐานราก ซึ่งต้องบอกให้เลยว่าเละตุ้มเป๊ะอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังจะทำบ้านอยู่แล้วเห็นช่างทำงานแบบนี้ตกใจนะครับ รู้ว่าเฮ้ยงานมันจะทำไมมันสกปรกขนาดนี้หรือเละเทะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้างานเนี่ยมันเป็นยังไง และมาทำความเข้าใจกัน ไม่ว่าคุณจะต่อเติมกับผม เป็นลูกค้าผมหรือเป็นลูกค้าท่านอื่น บริษัทอื่น อันเนี้ย แล้วแต่คุณ แต่ว่าสิ่งที่นำเสนอวันนี้อยากให้เข้าใจช่าง แล้วก็ท่านเจ้าของบ้านจะได้ไม่ต้องเครียดนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านก่อน ต้องบอกว่าเวลาเราต่อเติมบ้านเนี่ย ถ้าเราในฐานะเป็นผู้รับเหมาเนาะในการที่ลูกค้าชำระงวดที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือผู้รับเหมาก็ต้องเข้าทำงานนะครับ ในกรณีการเข้าทำงานเนี่ยเรื่องของวัสดุเนี่ยสำคัญ ผู้รับเหมาบางเขาเรียกว่าบางบางที่แล้วกันบางชุดแล้วกันนะครับเขาก็จะเอาคนงานเข้ามาก่อน เพราะว่าคนงานเนี่ยบางทีเนี่ยค่าแรงเนี่ยเขายังไม่ต้องจ่าย คนงานก็ทำงานไปก่อน เงินที่เขาได้จากงวดแรกมาเขาก็เอาไปหมุนถูกไหมฮะทีนี้ในกรณีแบบนี้เนี่ยปัญหามันจะเกิดตรงที่ว่าวัสดุเนี่ยอาจจะเข้ามาบ้างไม่เข้ามาบ้างนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าคุณมีการวางแผนที่ดีเนาะคุณได้เงินท่านเจ้าของบ้านมางวดแรกแล้ว คุณไปซื้อของลงของก่อนนะครับ ตรงนี้ปัญหาการเงินมันก็จะลดลง อันนี้ก็ฝากถึงผู้รับเหมาด้วยอะไรด้วยนะครับ อย่างหน้างานของเรา จริงๆแล้วเนี่ยเราทำการตอกเสาเข็มไมโครไพล์แล้วก็เสาเข็มหกเหลี่ยมรอบบ้านไปแล้วนะครับคือหลังเนี้ยต่อเติมรอบบ้านเนาะซึ่งเมื่อเราตอกเสาเข็มเสร็จนะครับและขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องนำวัสดุหน้างานที่เป็นวัสดุที่เกี่ยวกับงานฐานรากเข้ามาที่หน้างานทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้ช่างเนี่ยอาจทำงานต่ออย่างต่อเนื่องเนาะทีนี้วัสดุใหญ่ๆประกอบด้วยอะไรบ้างอันดับแรกนั่นก็คือเหล็กนะครับเหล็กเนี่ยต้องบอกว่าหน้างานในบ้านเนี่ยวางไม่พอตรงนี้แอบเอามาวางที่ฟุตบาทจริงๆแล้วมันไม่ได้เนาะแต่ว่าบริเวณในบ้านเนี่ยเราวางเสร็จเนี่ยเราไม่สามารถยืดเหล็กได้เราจึงเอามายืดตรงนี้แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะให้ช่างเนี่ยมูฟเก็บเข้าไปแต่เราไปดูข้างในกันก่อนต้องบอกว่าหน้างานเนี่ยเราอัดแน่นด้วยวัสดุเต็มที่เลยนะครับหินทรายหินทรายตรงนี้เนี่ยเราจะเอามาเท footing แต่ในกรณีเทคานเทพื้นเราจะเอารถ ซี แพ็ค มาเท ต้องบอกก่อนนะเป็นกรณีบ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมหลังมุมหรือบ้านแฝดเท่านั้นถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังกลาง ซี แพ็ค เข้าไปเทไม่ได้นะครับอันนี้ย้ำเลยบางท่านอาจจะมองว่าคุณโบ๊ทบอกเอา ซี แพ็ค ไงหลังกลางถอยเข้าไปไม่ได้ผสมมือหลังบ้านง่ายกว่าคุณภาพเหมือนกันนะครับเดินเข้ามาอีกนิดนึงคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นในส่วนของเสาเข็มไมโครไพล์ท่านเจ้าของบ้านตอกเสาเข็มไมโครไพล์ตรงนี้เพื่อรับเสาหลังคาหน้าบ้านเนาะอ่ะตรงนี้ก็จะมีสองต้นจะมีต้นนี้กับต้นตรงนู้นนะครับอ่าสองต้นเนาะหรือมามุมนี้ ตรงนี้คืออิฐบล็อกอิฐบล็อกเนี่ยผมไม่ได้เอามาก่อผนังนะครับแต่ผมเลือกใช้อิฐบล็อกเพื่อที่จะทำการก่อ footing เนาะจริงๆแล้วเราสามารถใช้อิฐบล็อกก็ได้สมาร์ทบอร์ดก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับหน้างานเนาะอิฐบล็อกก็จะราคาสูงหน่อยก็คุณภาพนะครับต่อมาตรงนี้เหล็ก ขอยืนหน่อยเหล็กเส้นพวกนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่ใช้จำนวนมากค่อนข้างเยอะนะครับเหล็กส่วนมากเราจะใช้ ดี บี สิบสอง แล้วก็ อาร์ บี เก้า นะครับที่ผมยืนอยู่ทั้งหมดนี่คือ อาร์ บี เก้า อาร์ บี เก้า คือเส้นใหญ่นะขนาดเก้ามิลคุณผู้ชมอ่ะดูใกล้ๆประมาณนิ้วก้อยผมนี่เลย นี่ครับคือ อาร์ บี เก้า ส่วน ดี บี สิบสอง จะอยู่บริเวณหน้าบ้านที่ดัดอยู่ตรงนี้เอามาทำ footing ก่อนแต่ว่าถ้าเราทำคานก็ใช้ ดี บี สิบสอง เหมือนกันแต่ถ้าเราเอาเข้ามาหมดเลยที่ไว้มันจะไม่พอนะครับอ่ะเดินมาอีกนิดนึง ด้านใน คุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นในส่วนของปูนนะครับปูนที่เราเอามาวางก็คือปูนแดงหรือที่ว่าปูนพอร์ตเลนปูนพอร์ตเลนเขาจะเทประเภทแบบโครงสร้างนะครับแต่ถ้าเป็นปูน mix ปูนเขียวจะเป็นพวกแบบปูกระเบื้องอะไรประมาณนี้ดังนั้นถ้าเขาเอาปูนเขียวหรือปูนสำเร็จรูปมาเทมาเท footing ให้คุณคุณก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เราต้องใช้ปูนพอร์ตเลนแบบนี้เท่านั้นนะครับอ่ะเดินมาต่อ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นหน้างานว่ามันเละเทะยังไงนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติตอนเสร็จอ่ะมันสวยทุกหลังเนี่ยนะครับอ่ะเดินมานิดนึงตรงนี้เป็นในส่วนของเสาเข็มบวกกับอ่าการก่อรอบก็คือตรงนี้เราก่อ footing นะตรงนี้มีน้ำฝนตกนะครับน้ำขังตอนเราจะเท
Footing เราก็ต้องดูดน้ำออก แล้วก็ต้องเทลีนไปก่อน ห้า เซน แล้วค่อยเอาตะกร้อ footing ครอบ จากนั้นค่อยเท footing นะครับอ่ะหน้างานตรงนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการทำแบบ footing อยู่ ก็คือก่ออิฐ อ่ะอิฐบล็อกโดยรอบนะครับ สังเกตต้นนี้ไหม เสาเข็มจะโผล่สูงกว่าต้นเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตรงนี้เราต้องบอกว่าแต่ละต้นเนี่ยเราทำการเช็คโบเขาไม่ใช่เราตอกไม่เท่ากันนะ แต่ละต้นความลึกนะครับใกล้เคียงกันอยู่ที่การเช็คโบเขาของทางผู้รับเหมานะครับ ก็คือวิศวกรจะคำนวณเรียบร้อย อย่างต้นนี้เหลือสูงเลยเห็นไหมเหลือสูงเลยนะครับ เพราะว่าช่างเขาเช็คโบเขาแล้วเขาทำการต่อเสาเข็มขึ้นไปอ่ะต่อยังไงมาดูครับ ตรงนี้นี่เห็นนะก็จะมีมีเขียนไว้ว่า ต้นที่ หก ท่อนที่ สิบ สัมมากรรังสิตบ้านเลขที่เขียนพร้อมเลยอ่ะนะครับ หรือจะเป็นอันนี้คุณผู้ชมอ่ะตากล้องมาตรงนี้ คุณจะเห็นเลยว่าด้านหน้ามีการขีดเช็คโบเรียบร้อยนะตรงไหนเลยเออตรงนี้นี่มีการขีดเส้นเนาะเช็คโบเรียบร้อย ถามว่าต้นนี้ทำไมต้องเอาให้มันเหลือเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยขอบดินขอบเขาเรียกว่าขอบพื้นเดิมจะอยู่ระดับนี้ อ่ะขอบพื้นเดิมอาจจะกล้องมาใกล้ขอบพื้นเดิมจะอยู่ตรงนี้นี่คือขอบพื้นเดิมเนาะ ทีนี้เวลาขนาดเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับรอยต่อเข็มจะอยู่ด้านล่าง ทีนี้กรณีเข็มเนี่ยมันยาวเมตรห้าสิบเนาะรอยเชื่อมจะมีเพจเชื่อมเนาะเชื่อมอยู่ด้านล่าง บางท่านมองว่าอ้าวสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องตัดเสาเข็มเท่ากับรอยเชื่อมข้างล่าง คุณจะมาต่อเท่านี้ทำไม จะเสียเงินทำไม ถ้าเจ้าของบ้านจ่ายเงินเป็นเหมาต่อต้น ดังนั้นเราให้ทั้งหมด สิบสอง ท่อน ตอกไป สิบ สิบเอ็ด เราเหมา สิบสอง เนาะดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เราเชื่อมเพื่อที่จะให้เข็มเนี่ยให้เครื่องเนี่ยมันตีเข็มลงไปได้ แต่ถ้าเราจะเอาเสมอข้างล่างมันตีไม่ได้เนาะดังนั้นเรายอมต่อเพื่อที่จะให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุณภาพและมาตรฐาน เพื่อที่จะให้เข็มมันตีลงไปได้ แล้วตัดข้างล่างเหมือนกันไม่เป็นไร ดังนั้นความลึกมันจะได้ลึกมากกว่าเดิม อ่ะไม่งงเนาะอ่ะต่อมานะครับ เดินมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมจะ ต้องบอกว่าเดินยากนิดนึงตากล้อง โอเค ตรงนี้นะฮะ เมื่อเดินมาเรื่อยๆเนาะคุณจะเห็นเลยว่าอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างเรียบร้อยนิดนึง น้ำเนิ้มจะไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เทลีนเนาะเดี๋ยวเราเทลีน แล้วก็ทำ footing นะครับ หรือเดินมาตรงนี้คุณจะเห็นเลยว่าเสาเข็มทำไมมันเยอะจังอ่ะตากล้องมาอยู่ตรงนี้ฮะ เนาะเดี๋ยวจะได้เห็นมุมภาพเนาะอันนี้คล้ายๆกับการไลฟ์สดนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไร ตรงนี้นะครับ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือท่ออ่ะเรามาดูแนวท่อกัน เพราะอะไรถึงผมบอกว่าเป็นเป็นปัญหานะครับ เนี่ยแนวท่อนี้จะมีท่อใหญ่ท่อใหญ่ประมาณสี่นิ้วเนาะท่อใหญ่จะเป็นท่ออุจจาระซึ่งจะลงถังแซทที่ผมเหยียบอยู่นี่แหละนะครับอ่ะขออนุญาตนะเท้าก็อาจจะแบบ ขวาง <laughs> กล้องหน่อยอันนี้เป็นท่อขนาดประมาณสองนิ้วอ่ะอันนี้เห็นไหมแตกละนี่ผมเห็นตรงนี้แตกละจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเราอาจจะดูแลท่อให้หมดทุกจุดเนาะตรงนี้เดี๋ยวให้อ่ารู้สึกว่าเขาเขาลงไปในโน้ตแล้วแหละนะครับของบริษัทตรงนี้เดี๋ยวเราเชื่อมต่อให้ใหม่ปัญหาเรื่องอุปสรรคของหน้างานท่อพวกนี้เกิดขึ้นได้เสมอทำไมไม่เอาเสาเข็มขยับมาอีก ขยับมาอีกตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเสาเข็มแนวมันต้องตรงกัน
เนาะแนวต้องตรงกันหมดนะครับ ดังนั้นตรงนี้เจอท่อไม่เป็นไรนะครับ เราแก้ท่อได้นะครับ แก้หน้างานได้ทำไมต้องต่อคู่กัน ผมขอเดานะ ต้นแรกอาจจะไปติดหินนะครับ เราก็ขยับมาอีกต้นหนึ่งก็เป็นเรื่องปกติเนาะอ่ะดังนั้นในส่วนของตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าหน้างานแต่ละที่เนี่ยนะครับปัญหาและอุปสรรคเนี่ยไม่เหมือนกัน เราก็แก้ตามหน้างาน ดังนั้นคุณภาพมาตรฐานไม่ต้องห่วง อะไรที่อยู่ใต้ดินเราจะทำการตรวจสอบก่อนก่อนอนุมัติเทปูนนะครับอ่ะโอเค เดินต่อไปอีกนะฮะ ตรงนี้ก็มีเสาเข็มต้นสูงๆเลย อย่างที่เรียนให้ทราบเราเช็คโบทุกต้นเนาะอ่ะตรงนี้ก็มีการเช็คโบ ทุกต้นฝั่งนู้นก็เช็คโบเห็นไหม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อเหมือนกัน ท่อพวกนี้ก็จะเป็นพวกท่ออุจจาระนะครับ ซึ่งจะต่อเชื่อมไปที่ถังแซท เนาะ ท่อพวกนี้อาจจะต้องทำการขยับเขยื้อนหน่อยนะครับ เพื่อที่จะหลบหลบอุปสรรคบริเวณหน้างานนะครับอ่ะเดินมาอีกนิดนึง คุณจะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นสุดของตัวบ้านแล้ว หลังบ้านเนี่ยจะลงไมโครไพล์ทั้งหมดเลยนะครับ หน้างานอาจจะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนหน่อยนะ แต่ไม่ต้องกังวลนะฮะ เวลาเสร็จงานก็จะออกมาดูดีแน่นอนเนาะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมี blue sheet คุมให้ แต่เจ้า blue sheet เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขึงกับตัวบ้านยากนะครับ เมื่อเสร็จงานส่วนมากเราจะทาสีในส่วนที่ ติดกับงานต่อเติมให้ เช่นผนังตัวบ้าน เราจะทาให้ใหม่ในส่วนของงานที่เราต่อเติมให้นะครับอ่ะเดินมาอีกครับตามมาเลย ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของ อ่า footing นะครับ ตรงนี้สามารถทำ footing เป็นชุดเดียวกันได้เลย บางท่านบอกว่า ทำไมไม่ลงตรงกลางต้นเดียวนะครับ บางทีนะครับในการคำนวณ load นะมันไม่พอเนาะต่อให้คุณใช้ต้นใหญ่ก็เถอะนะครับ ลงต้นคู่นะครับ แข็งแรงกว่าปลอดภัยกว่ามั่นใจกว่าเนาะอ่ะประมาณนี้โดยส่วนมากผมแนะนำให้ลงคู่กันนะ อย่าไปลงต้นเดียวนะ เพราะว่าเคยไปแก้งานให้ลูกค้าแล้วหลังนึง โอ้เลยเลยหลังนึงเนาะก็คือเขาบอกเขาลงไมโครไพล์ทำไมบ้านเขาทรุด พอเราไปรื้อไปอะไรเราเห็นแล้วเออไมโครไพล์จริงแต่ลงตรงกลางต้นเดียว ระยะ span ตั้งแต่ตัวบ้านถึงรั้วเนี่ยสองเมตร แต่เขาลงตรงกลางต้นเดียว ก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะก็ไปแก้ให้ลูกค้ามาแล้วบางส่วนนะครับอ่ะต่อไปจะข้ามไปถึงฝั่งนู้นแล้วนะอ่ะตากล้องค่อยๆเดินมานะครับในส่วนของตรงนี้ คุณจะมาเจอเลยว่าอ่าเราจะมี เหล็ก สิบสอง นะครับ ตัดไว้หมดแล้ว ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำการดัดนะครับ ดัดเพื่อเป็นตะกร้อ footing เนาะก็คือเหล็กเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับความยาวประมาณนี้แหละนะครับตะกร้อหนึ่งลูกเนี่ยใช้เหล็กอันนี้ประมาณ แปด เส้น นะครับ ก็หนักอึกเลยนะนะแล้วก็ดัดยากมาก ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ขออนุญาตใช้นิดนึง เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวท่านเจ้าของบ้านก็ทำการต่อเติมอยู่ดีนะครับ มุมนี้จะเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม ตรงนู้นจะเป็นไมโครไพล์เราจะดีไซน์ออกแบบนะครับ การรับน้ำหนักที่ต่างกันเนาะอย่างในห้องครัวอ่ะลองหมุนมานิดนึงครับ ตรงนี้คือน่าจะเป็นห้องครัวหรือส่วนมากจะเป็นห้องครัวแหละ ผมก็ คิดว่ามีการก่อผนังทำหลังคาน้ำหนักโหลดเยอะนะครับ ก็แนะนำลงไมโครไพล์ในส่วนของตรงนี้นะฮะที่เป็นดินเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหกเหลี่ยม อาจจะเป็นทำหลังคาเทพื้นปูกระเบื้องก็หกเหลี่ยมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เป็น blue sheet จริงๆแล้วเนี่ยเราพัน blue sheet เนี่ยรอบหมดเลยเนาะแต่บางทีเนี่ยมันก็ แบบไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานของช่างอะเนาะก็ต้องบอกว่าดูแลให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วตอนจบงานเราก็ทำความสะอาดดูแลให้เรียบร้อยนะครับอ่ะนี่เยอะมากเลยนะ <laughs> โอเค เวลาต่อเติมบ้านนะครับ อย่าไปตกใจเนาะว่าเนี่ยสิ่งสกปรกเหล่านี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยู่ในบริเวณที่เราต่อเติมเนาะ ก็คือจะมีระบุในสัญญาอยู่แล้วนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนเนี่ยเดี๋ยวเราทาสีให้ใหม่นะครับ ก็สบายใจได้เนาะงานออกมาสวยแน่นอน แต่ตอนระหว่างทำมันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครที่กังวลใจเกี่ยวกับการทำงานฐานรากว่าช่างทำไม ทำหน้างานประมาณนี้ ตอนซื้อบ้านตอนมาตรวจบ้าน นะสวยงามปูหญ้าเขียวขจี บ้านสวยหมด แต่พอต่อเติมแล้วต้องมาเจอสภาพนี้อีกรอบหนึ่งอย่าไปตกใจนะครับอ่าถ้าอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 วันนี้นะครับขออีกนิดนึงนะครับ ใครที่กำลังจะ ต่อเติมบ้านเนาะเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับก็ add ไลน์มาก่อน แล้วก็ติดตามโปรโมชั่น เราจะส่งโปรโมชั่นให้คุณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งโดยประมาณนะครับ ก็ดูโปรโมชั่นได้ แต่เป็นโปรโมชั่นที่แบบสำรวจหน้างานอะไรพวกนี้นะครับ แต่เมื่อสำรวจแล้วอะไรแล้วใบเสนอราคาออกไปแล้วนะครับ ตาม requirement คุณลูกค้า คุณลูกค้าก็ดูงบประมาณ budget ให้ตรงกับใบเสนอราคา แต่ถ้ามันห่างกันเยอะก็สามารถขอส่วนลดได้อะไรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ